8 บุคคลที่มีฝีมือเก่งกาจนะครับจนศัตรูนั้นยังต้องยอมรับในฝีมือจะมีใครกันบ้างไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับช่อง OverReview ของเราจะมานำเสนอนะครับสำหรับ 8 บุคคลนะครับที่มันโคตรจะเก่งเลยนะครับเก่งถึงขนาดที่ศัตรูนั้นนะครับยอมรับในฝีมือนะครับแล้วก็ความเป็นลูกผู้ชายของคนคนนั้นจะมีใครกันบ้างนะครับจะมีคนที่คุณชอบหรือไม่ดูให้จบนะครับแล้วเดี๋ยวคอมเมนต์กันด้วยโอเคหากใครนะครับที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook Fanpage นะครับฝากกดติดตามด้วยและเรานะครับไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยเริ่มต้นที่คนแรกนะครับสำหรับผมแดงแชงคูด4จักรพรรดินักดาบมือหนึ่งประจำเรื่องวันพีชนะครับเพราะว่าพี่แกก็เหลืออยู่แค่มือหนึ่งเท่านั้นด้วยแชงค์นั้นนะครับก็เปิดตัวมาตั้งแต่แรกเริ่มเลยของวันพีชนะครับก็เปิดตัวมาเท่เลยนะครับช่วยเหลือลูฟี่นะครับจากความตายและต้องเสียสละแขนของตนเองซึ่งแชงค์นั้นนะครับก็เป็นที่ยอมรับนะครับของคนหลายคนเลยนะครับในเรื่องวันพีชแต่ถ้าถามว่าศัตรูของแชงค์นะครับที่ยอมรับในตัวเขาในอดีตนั้นมีใครกันบ้างนะครับถ้าหลักๆที่พวกเรานะครับนึกมาได้เลยในคนแรกก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับสำหรับหนวดขาวก็ตอนที่แชงค์นั้นนะครับไปที่เรือของหนวดขาวนะครับเพื่อทำการเตือนเรื่องของหนวดดำโดยในตอนนั้นนะครับเราก็เห็นได้อย่างชัดเลยแหละครับว่าทางด้านของหนวดขาวนั้นนะครับก็ยอมรับในฝีมือของแชงคูดมากๆเพราะเขาก็บอกเลยแหละครับว่าคนอย่างแชงคูดนั้นนะครับต้องเสียแขนไปนะครับในทะเลแถบอีสต์บลูก็เป็นเรื่องนะครับที่ตกใจนะครับคนมากมายเลยแหละครับซึ่งแน่นอนแหละว่าหนวดขาวนั้นก็คงตกใจเหมือนกันที่ใครนั้นสามารถงับแขนของทางด้านแชงคูดไปได้นะครับหรือแม้กระทั่งนะครับคนระดับจอมพลเรือนะครับในยุคสมัยนะครับก่อนมารีนฟอร์ดนะครับอย่างเซนโงคูนะครับก็ยอมรับในตัวของแชงคูดด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเขาบอกเลยแหละครับว่าตอนที่แชงคูดเนี่ยมาหยุดสงครามนะครับว่าหากแชงคูดนะครับมาพูดขนาดนี้นะครับเขาก็จะยอมนะครับในการหยุดสงครามด้วยเช่นกันมันบ่งบอกได้เลยแหละครับว่าทางด้านแชงคูดนั้นนะครับได้รับการยอมรับนะครับจากคนบนโลกวันพีชมากๆเลยมาต่อที่คนที่2นะครับอย่างโคซุกิโอเด้งสุดยอดซามูไรในตำนานของประเทศวาโนะนะครับที่เขานั้นสละชีวิตนะครับเพื่อช่วยเหลือเหล่าก้าวปลอกดาบแดงสำหรับโคซุกิโอเด้งนั้นนับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งซามูไรในตำนานนะครับที่เขาสร้างฝีมือนะครับแล้วก็เรื่องราวของเขาไว้เป็นตำนานมากมายเลยไหนจะเป็นเรื่องใจของเขานะครับที่เขานั้นรักลูกน้องสุดๆเลยปกป้องนะครับเหล่าก้าวปลอกดาบแดงเป็นอย่างดีซึ่งความเก่งกาจของทางด้านโอเด้งนั้นนะครับสามารถทำให้ศัตรูของเขาอย่างไคโดนะครับยอมรับในฝีมือของโอเด้งถึงขนาดนะครับเรื่องราวผ่านไป 20 กว่าปีแล้วทางด้านไคโดนะครับยังทำการชมโอเด้งไม่หยุดเลยแหละครับว่าในตัวของเขานั้นนะครับไม่คิดเลยแหละว่าในอนาคตนี้จะมีซามูไรคนไหนนะครับที่จะมีฝีมือระดับปีศาจนะครับปรากฏตัวมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเหมือนเช่นโอเด้งนะครับมันเป็นการชมโอเด้งในตัวเลยแหละว่าทางด้านไคโดนั้นยอมรับนะครับในฝีมือของโอเด้งนะครับโดยเขาเชื่อเลยแหละครับว่าคงไม่มีซามูไรที่ไหนนะครับจะเก่งกาจเท่ากับโอเด้งได้อีกแล้วเดี๋ยวเองรอดูนะเดี๋ยวโซโลเนี่ยจะทำให้เองเห็นว่าคนนี้มันเก่งเท่ากับโอเด้งเนี่ยเป็นใคร อ่ะเราสายอวยโซโลนะครับก็อวยหน่อยแล้วกันนะครับเพราะเชื่อเลยแหละครับว่าโซโลนั้นคงโดดเด่นแน่นอนจากบทบาทในตอนนี้ มาต่อที่คนที่3นะครับสำหรับลูฟี่สำหรับลูฟี่ของเรานั้นนะครับก็ปะทะกับศัตรูน้อยใหญ่มาอย่างเยอะแยะมากมายเลยนะครับจึงทำให้นะครับก็ไม่แปลกอะไรหรอกหากศัตรูนั้นนะครับจะยอมรับฝีมือนะครับทางด้านของลูฟี่แต่ถ้าพูดถึงนะครับศัตรูคนไหนที่ยอมรับฝีมือของลูฟี่แล้วก็เป็นที่ตรึงตาตรึงใจนะครับแฟนคลับวันพีซมากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับศัตรูอย่างคาตาคุริ1ใน3แม่ทัพขนมหวานนะครับหากเปรียบฝีมือแล้วก็คือมือขวาของทางด้านบิ๊กมัมเลยโดยการต่อสู้กันนะครับระหว่าง2คนนี้นะครับทางด้านพี่คาตาคุริของเรานะครับก็เรียกได้ว่าเป็นลูกผู้ชายเต็มตัวขี้หมาแห้งเลยแหละครับเพราะว่าพี่แกนั้นก็ต่อสู้กับทางด้านลูฟี่นั้นแบบลูกผู้ชายเลยนะครับทั้งที่เขาได้เปรียบในตัวของลูฟี่เขาก็ไม่เอาเปรียบนะครับทำการแทงตัวเองนะครับเพื่อแบบว่าให้ทำการเสมอภาคกับลูฟี่ในการต่อสู้จนในท้ายที่สุดแล้วนะครับเขานั้นได้พ่ายแพ้กับลูฟี่ไปแต่เขานะครับกลับไม่ได้โวยวายอะไรนะครับกลับโชว์สปิริตนะครับของผู้แพ้ที่ดีเรียกได้ว่านะครับทางด้านคาตาคุรินั้นยอมรับในฝีมือของลูฟี่นะครับก็คือมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยนะที่ศัตรูคนหนึ่งนั้นนะครับจะยอมรับฝีมือของอีกคนหนึ่งทั้งที่ตัวเองนั้นเพิ่งแพ้ไปมาต่อที่คนที่4นะครับอย่างหนวดขาวชายผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะครับและเป็นชายนะครับที่เรียกได้ว่านะครับที่มีฝีมือแทบไม่ได้แตกต่างจากชายที่เป็นราชาโจรสลัดอย่างโกดีโรเจอร์เลยสำหรับหนวดขาวนั้นนะครับเป็นคนที่ผ่านศึกน้อยใหญ่มาเยอะเลยนะครับเป็นคนจากยุคสมัยเก่านะครับที่สามารถยิ่งใหญ่ได้ในยุคสมัยใหม่ถึงแม้ว่าเขานั้นจะเสียชีวิตไปนะครับในมหาสงครามมารีนฟอร์ดแต่คนส่วนใหญ่นะครับก็ยังนับถือนะครับในความสามารถและก็ฝีมือของเขาอย่างเช่นซิลเวอร์เรรี่นะครับที่เขากลับต้องเสียน้ำตาลงไปนะครับจากการที่เห็นทางด้านของหนวดขาวนั้นเสียชีวิตทั้งที่ก่อนหน้านี้นะครับหากนับจริงๆแล้วกลุ่มของโรเจอร์นะครับที่มีซิลเวอร์เรรี่นั้นเป็นรองกัปตันนะครับเป็นศัตรูกับกลุ่มหนวดขาวถึงแม้ทั้งสองคนจะต่อสู้กันและเป็นเพื่อนกันนะครับแต่ในฐานะศัตรูกันในอดีตนั้นพวกเขานะครับต่างยอมรับฝีมือซึ่งกันและกันและทางด้านของซิลเวอร์เรรี่นั้นก็นับถือนะครับในฝีมือของหนวดขาวด้วยหรือแม้กระทั่งเซนโงคูนะครับคนที่เป็นจอมพลเรือนะครับก็ยังนับถือนะครับในฝีมือของทางด้านหนวดขาวเลยครับว่าชายผู้นี้นะครับเป็นชายที่ยิ่งใหญ่นะครับคงอยู่กับโลกใบนี้ไปนะครับมาอย่างยาวนานและการตายของหนวดขาวนั้นนะครับก็ควรจะเป็นการตายนะครับที่สมเกียรติด้วยหรือเอาง่ายๆนะครับอย่างเอสก็ได้เลยนะครับเอสนั้นที่ก่อนหน้านี้เป็นศัตรูกับหนวดขาวนะครับยังทำการกลับตัวกลับใจมาเข้าร่วมกับหนวดขาวนะครับเพราะเขานั้นก็นับถือนะครับในฝีมือความสามารถและก็จิตใจนะครับของหนวดขาวที่ไม่เหมือนใครและก็มาต่อที่คนที่5นะครับสำหรับหนวดดำหลายคนคงสงสัยว่าเฮ้ยหนวดดำเนี่ยมีคนยอมรับได้หรอมันก็มีนะครับหากเรานะครับลองไปย้อนกลับดูดีๆนะครับทางด้านของแชงคูดนั้นถึงแม้ว่าเขานะครับจะไม่ค่อยชอบขี้หน้าหนวดดำสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเขานั้นก็ยอมรับในฝีมือของหนวดดำเพราะไม่อย่างนั้นนะครับเขาคงไม่มาเตือนหนวดขาวเลยครับว่าอย่าไปประมาทกับหนวดดำควรจะละเลยนะครับทางด้านหนวดดำไปซ้ำไม่ควรที่จะไปยุ่งนะครับเป็นเพราะว่าทางด้านของแชงคูดนั้นเคยมีบาดแผลนะครับที่ทางด้านหนวดดำเนี่ยเคยสร้างเอาไว้อีกทั้งนะครับทางด้านแชงคูดนั้นนะครับเขาก็รู้ดีแหละครับว่าหนวดดำนั้นมีฝีมือนะครับเพียงไหนนะครับเท่ากับว่าทางด้านแชงคูดนั้นก็ยอมรับในฝีมือของหนวดดำว่าไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับเลยทำการเตือนกลุ่มหนวดขาวและยิ่งปัจจุบันนี้นะครับเมื่อกลุ่มหนวดดำนั้นสามารถก้าวขึ้นมาแบบก้าวกระโดดนะครับจนกลายเป็น4จักรพรรดิได้นะครับก็เลยทำให้นะครับการยอมรับในตัวของหนวดดำนั้นยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับในเหล่ามวลชน และมาต่อที่คนที่6นะครับสำหรับโกดีโรเจอร์ชายผู้เป็นราชาโจรสลัดนะครับหลังจากที่โรเจอร์นั้นได้ก้าวขึ้นในเป็นราชาโจรสลัดนะครับก็เลยไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยที่ใครต่อใครนะครับก็ต่างนับถือนะครับแล้วก็ยอมรับในฝีมือของเขาไม่ว่าจะเป็นศัตรูคนไหนนะครับที่ปะทะนะครับกับโรเจอร์นะครับก็ต่างยอมรับในฝีมือของเขาอย่างเช่นทางด้านของชิกกี้นะครับศัตรูตัวฉกาจของทางด้านโรเจอร์นะครับยังยอมรับในฝีมือของโรเจอร์เลยนะครับถึงขนาดที่ว่าโรเจอร์นั้นถูกจับเข้าคุกไปพี่แกก็ทำตัวเป็นเด็กงองแงนะครับไม่ยอมนะครับเข้าไปช่วยทางด้านของโรเจอร์และก็ติดคุกไปนะครับในท้ายที่สุดนะครับซึ่งไอ้นี้มันเป็นการบ่งบอกได้ดีเลยแหละครับว่าศัตรูนั้นนะครับต่างยอมรับนะครับในฝีมือของโรเจอร์และเป็นชายที่คู่ควรกับการที่เป็นราชาโจรสลัดและต่อที่คนที่7นะครับสำหรับจูราคิวมีฮอคนะครับชายตาเหี่ยวผู้เป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกนะครับที่ฝีมือของเขาไม่ธรรมดาเลยแหละครับแน่นอนแหละว่าทางด้านมีฮอคนั้นนะครับก็เปิดตัวมาตั้งแต่แรกเลยนะครับใครต่อใครก็ต่างนับถือในฝีมือของเขาก็ไม่ว่าจะเป็นโซโลเอยนะครับที่นับถือในฝีมือของมีฮอคและอยากจะก้าวข้ามมีฮอคไปได้หรือแม้กระทั่งนะครับวิสตาดาบบุปผานะครับนักดาบมือหนึ่งนะครับของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวยังยอมรับนะครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะครับที่ได้ปะทะกับชายผู้เป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกอย่างมีฮอคนะครับมันก็เลยแสดงให้เห็นเลยแหละครับว่ามีฮอคนั้นนะครับเป็นชายคนหนึ่งที่มีเกียรติมากๆเลยนะครับถึงแม้ว่าศัตรูจะต้องปะทะกับเขายังไงก็แล้วแต่นะครับแต่ก็ยังรู้สึกเคารพนะครับแล้วก็ยอมรับในฝีมือของทางด้านของมีฮอคมากๆว่าเขานั้นเป็นคนที่คู่ควรนะครับกับการเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกในตอนนี้แล้วก็มาต่อที่คนที่8นะครับสำหรับ S มัดอัคคีสำหรับ S นั้นนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นชายหัวร้อนนะครับแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับของมหาสงครามมารินฟอร์ดแต่ S นั้นนะครับก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่มีความสามารถระดับสูงและเป็นที่ยอมรับนะครับของเหล่าบรรดาผู้คนมากมายเลยอย่างเช่นนะครับตอนที่หนวดดำนั้นเนี่ยก็คือมาตั้งกลุ่มโจรสลัดของตนเองยังเคยชักชวนทางด้านของ S นะครับมาเข้าร่วมกลุ่มโจรสลัดของตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าความนับถือนะครับทางด้านของ S ว่าเอ้ยฝีมือไอเด็กคนนี้มันก็ไม่ธรรมดาหรือแม้กระทั่งจินเบนะครับชายชาตรีแห่งท้องทะเลถึงแม้ว่าการต่อสู้ระหว่างจินเบกับ S นั้นในตอนนั้นจะสูสีมากๆเลยไม่สามารถหาผู้แพ้ชนะได้แต่ทางด้านของจินเบนั้นก็ยอมรับนะครับแล้วก็นับถือในตัวของ S มากๆเลยอย่างเช่นตอนที่ S นะครับจะถูกประหารในมหาสงครามมารินฟอร์ดและแน่นอนแหละว่าจินเบนั้นที่เป็นหนึ่งใน7เทพโจรสลัดในตอนนั้นจะต้องรวมพลในตรงนั้นด้วยเขาทำการปฏิเสธนะครับเพราะว่าเขานั้นก็นับถือนะครับทางด้านของ S แล้วก็ทางด้านหนวดขาวจึงแบบว่าไม่อยากจะทำสิ่งนั้นนะครับจึงทำการปฏิเสธไปจึงทำให้จินเบนั้นนะครับก็เลยถูกปลดจากการเป็น7เทพโจรสลัดนะครับเพราะความที่เขานั้นนับถือในตัวของ S มากๆก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็น8บุคคลนะครับที่ได้รับการนับถือหรือว่ายอมรับนะครับในฝีมือจากศัตรูนะครับจริงๆแล้วมันก็ต้องมีมากกว่านี้แน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็น4จักรพรรดิคนอื่นหรือบรรดา7เทพโจรสลัดคนอื่นนะครับหรือคนฝั่งทหารเรือก็ได้นะครับพวกเขาเหล่านี้เนี่ยเวลาเจอศัตรูนะครับศัตรูก็ยอมรับในฝีมือแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยข้าเนี่ยด้อยกว่าหรือว่าอะไรนะครับเป็นการยอมรับนะครับในแบบลูกผู้ชายเพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างครับคิดว่ามีตัวละครตัวไหนบ้างนะครับที่อยากจะเพิ่มเข้ามา ก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้แล้วกันนะครับเราเปิดโอกาสทุกคนคอมเมนต์อยู่แล้วก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับขอเพียงแค่อย่าหยาบคอมเมนต์กันนะครับในแบบผู้ดีนะครับแล้วก็คอมเมนต์กันนะครับแบบมีอารยชนเท่านี้ก็เพียงพอแล้วและเหมือนเดิมนะครับหากใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook Fanpage นะครับสามารถรับชมได้2ช่องทางเลยสำหรับวันนี้นะครับคงต้องไปแล้วขอขอบพระคุณครับ